มาออกแล้ว
ขณะนี้มิสเตอร์คุง
ขณะนี้มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำบุญคุณพ่อที่สอง ที่ป้ายสี่มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำบุญคุณพ่อที่สองฮอสไฟเตอร์ที่สามที่ป้ายสาม มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำบุญคุณพ่อที่สองฮอสไฟเตอร์ที่สาม
ต่อไปเป็นเทพ
ต่อไปเป็นเทพนครา ที่โค้งปลายสิบออกทางตรงมิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำบุญคุณพ่อที่สอง ฮอสไฟเตอร์ที่สามที่ป้ายเก้า มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำ บุญคุณพ่อที่สอง ฮอสไฟเตอร์ที่สาม ขณะนี้มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำบุญคุณพ่อที่สองฮอสไฟเตอร์ที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ดมิสเตอร์คุงหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดสามหนึ่ง วินาทีบุญคุณพ่อหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สามจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีฮอสไฟเตอร์หมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สามจุดเจ็ดหก วินาที